ศึกคนชนเทพ คิดว่าหลังจากที่ผมสวดยับไปในซีซั่นแรกแล้ว ผมจะไม่ดูต่อแล้วครับ ทีแรกเนี่ยก็ว่าจะไม่ดูครับ ไม่อยากทำลายภาพจำดีๆของมังงะไป แต่เห็นกระแสที่ออกมาเนี่ยออกมาในเชิงที่เรียกว่าค่อนข้างจะบวกอยู่พอสมควร ก็เลยคิดว่ามาลองกันอีกสักตั้งก็ได้ครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากดูก็เพราะว่าชื่นชอบในคู่ต่อสู้ที่กำลังจะมาในช่วงนี้ด้วย เดาได้ไหมครับว่าเป็นคู่ไหน เดี๋ยวเราเนี่ยจะมีการพูดถึงฉากต่อสู้ในซีซั่นนี้ด้วย ดังนั้นคลิปนี้ก็อาจจะมีการสปอยบ้างเล็กน้อยครับ แต่ไม่ถึงกับบอกว่าใครชนะใครแพ้นะครับ โดยจะพูดหลังจากที่พูดภาพรวมของแอนิเมชันเสร็จแล้วนะครับ เอาล่ะครับ Record of Ragnarok ซีซั่นที่สอง ในความคิดของผมเป็นยังไง ดีขึ้นจริงหรือเปล่า ไปฟังกันเลยครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่อร่อยขึ้นทุกวันอย่างแน่นอนก็คือ Opuff นั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าระหว่างดูหนังแล้วหิวขึ้นมาวันนี้เราขอแนะนำ Opuff ครับ กลับมาพร้อมกับรสและรูปแบบใหม่ครับ ถ้วยขนาดพอดีคำเปิดมาเจอซีเรียลที่ราดด้วยครีมช็อกโกแลตเข้มข้น กรอบ หวาน มัน กินเปล่าๆหรือว่ากินพร้อมนมก็ได้เหมือนกันนะครับ มีสองรสให้เลือกครับ double chocolate ที่ทั้งซีเรียลและครีมเป็นรสชาติช็อกโกแลต ถูกใจสาย dark แน่นอนครับ อีกอันเป็น double สตรอเบอรี่ครับ ใครที่ชอบหวานเปรี้ยวอันนี้ถูกใจแน่นอนครับ หาซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาครับ ราคาเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้นด้วย พิเศษครับเมื่อซื้อสินค้า Opuff ครบ สามร้อย บาท สามารถส่งสลิป เซเว่น อีเลฟเว่น ออนไลน์ หรือว่า เซเว่น Delivery มาได้ที่เพจ Opuff ครับ เพื่อแลกของพรีเมียมได้ฟรีๆเลยครับ ป้ายยาแล้วก็อย่าลืมลองซื้อมาทานกันนะครับ กับ Opuff ครับ และคำตอบของมันก็คือ ใช่ครับ มันดีขึ้นจริงๆ นี่คงจะเป็นสิ่งที่ผมยืนยันได้เกี่ยวกับ Record of Ragnarok ซีซั่นที่สองครับ แต่ในบริบทไหน ถ้ายังจำกันได้นะครับ ผมพูดไปในคลิปรีวิวที่แล้ว ความโด่งดังความน่าสนใจของไตเติลนี้เนี่ย ระดับของมันควรจะอยู่ตรงไหน แต่หลังจากดูซีซั่นหนึ่งไปทุกอย่างจบหมดครับ ทั้งความคาดหวังความ hype ต่างๆ มันไม่เหลืออยู่แล้ว ดังนั้นการดูซีซั่นสองของพวกเราเนี่ย เราไม่หวังอะไรเลยครับ อันนี้เนี่ยเราต้องบอกกันไว้ก่อนแล้วกันนะครับ มาเริ่มกันที่งานภาพครับ ตรงส่วนนี้ผมคิดว่าดีขึ้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน ห้า ตอนแรกนี้นะครับ การต่อสู้ระหว่างคู่ของแจ็คและก็เฮอร์คิวลิส ตอนแรกเนี่ยผมค่อนข้างกังวลกับคู่นี้มากเลยนะครับ จากการที่เคยอ่านมังงะมาก่อน เรารู้แล้วว่าแจ็คเดอะริปเปอร์นั้นเป็นนักสู้ที่มีลูกเล่นเยอะ โดยเฉพาะการเล่นกับอุปกรณ์ สิ่งแวดล้อม ถ้าเกิดว่าการต่อสู้สไตล์นี้ถูกถ่ายทอดออกมาด้วยงานภาพแบบ PowerPoint มันไม่จืดแน่นอนครับ แต่ว่า Record of Ragnarok ก็ทำได้ครับ ซีนต่อสู้ไม่ PowerPoint แล้ว แม้ว่ามันอาจจะยังดูนิ่งๆ ไม่ต่อเนื่องเหมือนพวกแอนิเมชันระดับ เอส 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 แต่มันก็ไม่ถึงขั้นน่าเกลียดที่เป็นสไลด์มาต่อๆกันแบบซีซั่นที่แล้วแน่นอนครับแถมยังมีลูกเล่นแล้วก็มุมกล้อง ฉากเท่ๆให้เราได้ฟินกันด้วย จังหวะปะทะเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่อเนื่องลากยาวแบบ hyper dynamic แต่ก็เข้าใจใช้ trick หลอกตาต่างๆครับที่ทำให้มันดูหนักแน่นขึ้นมา เรียกว่าก็ชอบอยู่เหมือนกัน แต่ก็น่าเสียดายครับที่คุณภาพตรงส่วนนี้ พอเรื่องราวมันดำเนินไปถึงคู่ที่สอง ที่เป็นรูปแบบการต่อสู้บนสังเวียนเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าคุณภาพมัน drop ลงไปเลยแหละครับ มันให้ความรู้สึกคล้ายกับของเดิมอยู่พอสมควร แม้การวางภาพการวางฉากจะทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่นิ่งมาก แต่ถ้าเกิดว่าคิดดีๆ รูปแบบของมันก็เหมือนซีซั่นที่หนึ่งนั่นแหละครับ เห็นแล้วก็แอบหวั่นใจเหมือนกันว่าคู่ถัดไปเนี่ยก็น่าจะเป็นทรงนี้ มาพูดถึงอย่างอื่นนอกเหนือจากการต่อสู้บ้างครับ ในซีซั่นนี้ก็ยังมาสไตล์เดิมๆครับ สู้นิดหน่อยย้อนอดีตโคตรนาน กลับไปสู้อีกนิดหน่อย แล้วก็ย้อนอดีตที่นานกว่าเดิมครับ หลายๆคนก็น่าจะเกลียดการเล่าแบบนี้จนเข้าไส้เลยแหละครับ ซึ่งผมก็เป็นครับ แต่ภาคนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าทั้งตัวเรื่องราวเอง ฉากเล่าก็ดูจะตั้งใจเล่าแล้วก็มีคุณภาพมากกว่าเดิม ก็ต้องบอกว่าพอจะกล้อมแก้มไปได้โดยที่ไม่รู้สึกว่ามันน่ารำคาญมากนักครับ แล้วก็เรื่องราวของแจ็คเนี่ยมันก็ดีจริงๆนั่นแหละครับ มาขอพูดถึงคู่ต่อสู้กันหน่อย คู่แรกเนี่ยคือตัวแบกซีรีส์นี้ไว้จริงๆเลยนะครับ แจ็คเดอะริปเปอร์กับเฮอร์คิวลิส สองนักสู้ที่มีรูปแบบต่างกันสุดขั้ว อีกฝ่ายเนี่ยเป็นฆาตกรจอมปิ้นป้อน หลอกลวง กับฮีโร่แสนซื่อครับที่ด่าหน้าชนกันอย่างเดียว เป็นการต่อสู้ที่ดีมากๆครับ สำหรับผมที่อ่านมังงะไปไกลแล้วยังคิดว่าคู่นี้เนี่ยดีที่สุดอยู่เลยนะครับ เพราะว่าสเกลพลังของตัวละครเนี่ยมันต่างกันมากจริงๆ สมกับเป็นมนุษย์แล้วก็เทพ แจ็คเนี่ยแม้จะได้พลังจากเวอร์ลุนแล้ว ถ้าเข้าบวกตรงๆก็คงโดนทุบเละเป็นเศษเนื้อภายใน ยี่สิบ วินาที เออ แบบนี้สิครับมนุษย์กับเทพ ไม่ใช่แบบคู่หลังครับ ที่ผมดูทีไรก็ขำครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอพูดเรื่องของแจ็คก่อน มีสิ่งหนึ่งที่ตัวละครนี้เนี่ยทำให้ผมชอบมากก็คือการหลอกลวงครับ หลอกซ้อนหลอก แล้วก็หลอกอีกที ทั้งหมดเนี่ยทำเพื่อให้ตัวเองนั้นพอจะสามารถต่อกรกับเฮอร์คิวลิสได้อย่างสูสี เหมือนเป็นการตบหน้าการ์ตูนบางเรื่องที่จะใช้ท่าอะไรก็ต้องประกาศชื่อท่าครับ ประกาศไม่พอเนี่ยก็ยังอธิบายความสามารถอย่างละเอียดอีก ไม่รู้ว่าพี่เขาจะทำไปเพื่ออะไรเหมือนกันครับ ผมไม่ได้หมายถึงการ์ตูนยมทูตชื่อย่อบรีชแต่อย่างใดเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ การต่อสู้คู่แรกเนี่ยมันสนุกแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ตลอดเวลา เพราะว่าวิธีนี้นี่แหละครับ เรื่องราวส่วนตัวของแจ็คเองก็น่าสนใจครับ ตัวเรื่องไม่ได้ปฏิเสธการเป็นฆาตกรเลือดเย็นของเขา แจ็คยังเป็นคนชั่วช้าสามานที่ไม่สามารถให้อภัยได้เหมือนเดิม แต่ก็แสดงเส้นทางว่ากว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ได้ เขาผ่านอะไรมาบ้าง แนวคิดและมุมมองเป็นแบบไหน มันน่าสนใจยิ่งขึ้นครับ เมื่อเข้าไปรวมกับการที่เฮอร์คิวลิสนั้นดูจะตรงข้ามกันโดยสิ้นเชิง แต่ภายใต้หน้ากากวีรบุรุษ ตัวเขาเองก็ไม่ใช่ไอ้กิกาแชทครับ กล้ามโตและสมองเอาแต่เท่เพียงอย่างเดียว ฮีโร่แห่งกรีกคนนี้มีมิติ มีด้านลบเหมือนกัน ข้าจะยอมลดตัวไปเป็นเทพก็ได้ คำพูดนี้เนี่ยบ่งบอกทุกอย่างในตัวเฮอร์คิวลิสเอาไว้หมดแล้วครับ บางครั้งเขาก็ยอมทำในสิ่งที่ไม่ตรงกับความถูกต้องส่วนตัว การเป็นตัวแทนเทพในการต่อสู้กับมนุษย์ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ความมีมิติต่างๆที่ถูกปูเอาไว้นำทางไปสู่ฉากที่เฮอร์คิวลิสนั้นพยายามจะทำความเข้าใจแล้วก็ช่วยเหลือแจ็คผู้ชั่วร้ายครับ มันดูไม่ cringe หรือว่าไม่รู้สึกจั๊กจี้เกินไป เป็นการต่อสู้ที่ดีจริงๆ นั่นแหละครับ ทั้งตัวซีนแอคชั่นแล้วก็เรื่องราว จังหวะที่เพลง London Bridge is Falling Down ขึ้นมาเนี่ยใครขนลุกบ้างล่ะครับ มาว่ากันที่คู่ที่สองครับศิวะกับไรเดนไทมอน คู่นี้เนี่ยผมขำตั้งแต่เวอร์ชั่นมังงะแล้วนะครับขำตรงที่ว่าศิวะเหมือนมนุษย์ แล้วก็ไรเดนเนี่ยแม่งเป็นเทพแน่นอนครับ อะไรมันจะอวยได้ขนาดนั้นครับ มาอย่างกับ last boss เก่งเวอร์แบบสุดๆ ทั้งที่อีกฝ่ายเนี่ยเป็นหนึ่งในเทพสูงสุดของอินเดียเลยนะครับ God of Destruction เทพแห่งการทำลายล้างไงครับ สเกลการต่อสู้เนี่ยมันก็คนละเรื่องแล้วหรือเปล่า ทำไมมันดูกระจอกกว่านักซูโม่ซะงั้นครับ เป็นการออกแบบสเกลที่ชวนงงเหมือนกัน แต่ก็เอาเถอะครับ นี่มันการ์ตูนญี่ปุ่น ซึ่งผมก็เข้าใจได้ครับ แต่ในซีนที่เป็นการต่อสู้แบบหมัดต่อหมัดในสังเวียนแบบนี้ มันก็เผยจุดอ่อนด้านงานภาพที่กลบไม่มิดของเรื่องนี้นั่นเองครับ ยิ่งเรื่องราวไม่น่าสนใจเหมือนคู่ก่อนอะดรีนาลีนในตัวมันก็ drop ไปพอสมควร แถมผมคิดว่าลายเส้นของไรเดนไทมอนเนี่ยฉบับมังงะมันดูสวยกว่ายังไงก็ไม่รู้ครับ ดูน่ากลัว ดูมีความเป็นยักษ์มากกว่าด้วย ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า ยังไงก็ขอหยุดเรื่องราวการต่อสู้ไว้ก่อนดีกว่า ไปพูดถึงตัวละครอีกตัวหนึ่งอย่างพระพุทธเจ้าครับ นี่คือตัวละครที่เติมสีสันอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะยังไม่ได้ออกโรงสู้เลยก็ตามครับทำออกมาได้เหมือนกับมังงะเลยทีเดียว ถ่ายทอดสีหน้าและก็ความขี้เล่นออกมาได้สมบูรณ์ครับ รอเหมือนกันว่าเมื่อไหร่เขาจะได้บวก ซึ่งถ้าเกิดว่าผมเข้าใจไม่ผิดครับซีซั่นนี้เนี่ยยังเหลืออีก ห้า ตอนที่จะปล่อยตามมาที่หลัง เราก็น่าจะได้เห็นฉากต่อสู้ของพระศาสดาดอกบัวคนนี้แน่นอนครับ บอกเลยว่าโคตร โอ พี สรุปครับ iPhone ปีนี้เนี่ยต่างจากปีที่แล้วยังไง Record of Ragnarok ซีซั่นที่ หนึ่ง แล้วก็ซีซั่นที่สองเนี่ยก็คงจะต่างกันประมาณนั้นครับ ไม่รู้ว่าเทียบแบบนี้เนี่ยพอจะเห็นภาพไหม รูปแบบของมันก็ยังคงเหมือนเดิมครับ แต่ว่าก็มีการเสริมคุณภาพขึ้นมาในหลาย ๆ จุด มองข้างนอกเนี่ยภาพรวมมันเหมือนเดิมเลย แต่ใช้งานจริงแล้วมันก็ต่างอยู่เหมือนกันครับ อันนี้เนี่ยเหมือนจะอวดว่าซื้อ iPhone ใหม่มายังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน อย่างที่ผมบอกไปครับว่า Record of Ragnarok นั้นตัวเรื่องราวต้นฉบับมันดีอยู่แล้ว แต่ว่าซีซั่นหนึ่งเนี่ยมันแย่จนพาทำให้ทุกอย่างมัน drop ลงไป พอแก้ไขตรงจุดนี้ได้ครับความสนุกมันก็พอจะฉายแสงออกมา เปลี่ยนเล็กน้อย แต่แตกต่างมหาศาลครับ ความรู้สึกผมเป็นแบบนี้จริงๆ ค่อนข้าง enjoy กับซีซั่นสองอยู่เหมือนกัน เมื่อเทียบกับซีซั่นแล้วที่เรียกว่าสาบส่งกันเลยทีเดียวครับ แต่ส่วนหนึ่งก็คิดว่าความคาดหวังมันน้อยลง จริงๆก็คือไม่คาดหวังก็เลยไม่ผิดหวังนั่นแหละครับ อย่างไรก็ตามครับ ดีขึ้นแต่ก็ยังห่างไกลกับแอนิเมชันระดับท็อปของวงการอยู่ดี เอาเป็นว่าเปิดใจลองดูอีกครั้งก็คงไม่เสียหลายครับ เราคงไม่ได้มีโอกาสเห็นเทพหรือว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยซัดปากกับใครบ่อยๆแน่นอน แปด คะแนนจาก mheemovie สำหรับ ห้า ตอนแรก แต่ถ้าเกิดว่า นับ part หลังด้วยก็คงจะให้ที่ หก แล้วกันครับ เห็นคะแนนแบบนี้เนี่ยผมก็ยังชวนให้ดูอยู่ดีนะครับ ใครฟังมาถึงจุดนี้แล้วก็ลองไปดูกันได้ครับ อย่างที่บอกทุกครั้งครับ สิบปากว่านั้นไม่เท่าตาเห็น มันจะสนุกขึ้นแล้วจริงๆ อย่างที่พวกเราบอกไหม คุณคือคนพิสูจน์ครับ Record of Ragnarok Season ที่ สอง ฉายแล้ววันนี้ทาง Netflix ครับ แต่ละวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ